การประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ตำแหน่งรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ตามข้อตกลงในการปฏิบัติหน้าที่ Performance Agreement ในระยะเวลา หนึ่ง ปี ครั้งที่ หนึ่ง นายนิมิตร ฤทธิ์ไธสง รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาชัยภูมิเขต สาม หน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย นายนิมิตร ฤทธิ์ไธสง ได้รับมอบหมายภารกิจให้ปฏิบัติหน้าที่ตามคำสั่ง โดยได้รับผิดชอบกลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา และกลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษา นอกจากนี้มีโรงเรียนในพื้นที่ที่รับผิดชอบได้แก่ โรงเรียนในอำเภอเทพสถิต สี่สิบสาม โรงเรียน สี่ สาขา และโรงเรียนในอำเภอซับใหญ่ สิบสี่ โรงเรียน หนึ่ง สาขา รวมทั้งสิ้น ห้าสิบเจ็ด โรงเรียน ห้า สาขา องค์ประกอบที่ หนึ่ง การบริหารจัดการองค์การสู่ความเป็นเลิศ ตัวชี้วัดที่ หนึ่ง การบริหารจัดการที่ดี นายนิมิตร ฤทธิ์ไธสง ได้ศึกษาทิศทางการพัฒนาการศึกษาตามยุทธศาสตร์ชาติ กระทรวงศึกษาธิการ สพท และทิศทางการพัฒนาการศึกษา และแผนปฏิบัติการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขต สาม รวมทั้งผลการดำเนินงานที่ผ่านมานำมาวิเคราะห์สภาวะการและบริบทแวดล้อม ปรึกษาหารือร่วมกับบุคลากร สอดคล้องกับค่านิยมในการทำงานของกลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา เป็นเลิศวิชาการ ทำงานเป็นทีม และค่านิยมในการทำงานของกลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษา คุ้มครองดูแล แก้ปัญหาด้วยใจ เป็นการบริหารจัดการด้วยนวัตกรรมโดยทีมงานคุณภาพที่มีความรับผิดชอบจึงกำหนดเป็นรูปแบบการบริหารเพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้มีมาตรฐาน มิตราโมเดล และมีการสื่อสารเพื่อให้สามารถบริหารและจัดการศึกษาบรรลุภารกิจ และเป้าหมายที่กำหนดผ่านหลายช่องทาง ตัวชี้วัดที่ สอง การพัฒนาสู่องค์การแห่งการเรียนรู้ ส่งเสริมให้บุคลากรได้พัฒนาตนเองจากแหล่งเรียนรู้ เพื่อนำไปใช้ในการปรับปรุงและพัฒนางานมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในการประชุม เพื่อออกแบบและเลือกแนวทางปฏิบัติงานร่วมกัน ใช้กระบวนการวิจัยในการพัฒนาตนเองและพัฒนางาน เพื่อการบริหารและการจัดการศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ จัดทำงานวิจัยเรื่องแนวทางการพัฒนาการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา โรงเรียนคุณภาพประจำตำบล ตัวชี้วัดที่ สาม การกระจายอำนาจและการส่งเสริมการมีส่วนร่วมในการบริหารและการจัดการศึกษา ส่งเสริมสนับสนุนการบริหารและการจัดการศึกษาแบบมีส่วนร่วมกับองค์คณะบุคคลกตปน ตามกรอบภารกิจการกระจายอำนาจทั้งสี่ด้านเพื่อร่วมกันพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาของโรงเรียนในสังกัด นอกจากนี้ได้ส่งเสริมสนับสนุนการมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาของภาคเอกชนและหน่วยงานต่างๆ ตามโครงการโรงเรียนร่วมพัฒนา Partnership School Project และได้ระดมทุนเข้ากองทุนช่วยเหลือนักเรียนสพปชัยภูมิเขตสาม ทำให้เกิดการมีส่วนร่วมในการดูแลช่วยเหลือนักเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ องค์ประกอบที่สอง การบริหารและการจัดการศึกษาที่มีประสิทธิภาพ ตัวชี้วัดที่หนึ่ง การบริหารงานด้านวิชาการ มีการพัฒนากรอบหลักสูตรระดับท้องถิ่นของเขตพื้นที่การศึกษา ให้สอดคล้องกับบริบทของท้องถิ่น ได้ส่งเสริมสร้างความตระหนัก และให้คำแนะนำเพื่อให้โรงเรียนพัฒนาปรับปรุง หลักสูตรสถานศึกษา ให้สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน หลักสูตรการศึกษาปฐมวัย กรอบหลักสูตรระดับท้องถิ่น และความต้องการหรือจุดเน้นของสถานศึกษา ส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ด้วยสื่อการเรียนรู้ของการจัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม ดี แอล ที วี ส่งเสริมและสนับสนุนการวัดและประเมินผลด้วยการจัดทำคลังข้อสอบมาตรฐาน ให้สถานศึกษานำไปใช้พัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา เสริมสร้างความเข้มแข็งระบบประกันคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษาในสังกัด โดยจัดให้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ นิเทศติดตามให้ความช่วยเหลืออย่างต่อเนื่อง และดำเนินการวิจัยเพื่อพัฒนาโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล จัดให้มีคู่มือการจัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน และการพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เพื่อให้สถานศึกษานำไปดำเนินการ นำผลงานการบริหารงานด้านวิชาการของสถานศึกษาที่ประสบความสำเร็จ มาประกวดและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน ตัวชี้วัดที่สอง การบริหารงานด้านงบประมาณ ร่วมวางแผนการใช้งบประมาณกับบุคลากร ให้สอดคล้องกับภารกิจและนโยบาย โดยจัดทำโครงการขอใช้งบประมาณ มีการควบคุมกำกับติดตามการใช้งบประมาณให้ถูกต้องตามระเบียบ มีความโปร่งใสตรวจสอบได้ ตัวชี้วัดที่สาม การบริหารงานด้านการบริหารงานบุคคล ร่วมวางแผนอัตรากำลังบุคลากรในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาและสถานศึกษา ให้สอดคล้องเป็นไปตามเกณฑ์ ปัญหาและความต้องการ ร่วมสรรหาและบรรจุแต่งตั้งด้วยความเป็นธรรม นอกจากนี้ส่งเสริมยกย่องเชิดชูเกียรติครูและบุคลากรทางการศึกษาสู่ความเป็นมืออาชีพ โดยกระตุ้นและสร้างแรงบันดาลใจในการเสนอขอรับรางวัลต่างๆ ให้คำแนะนำในการประเมินสัมฤทธิผล การปฏิบัติงานในตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษาในระยะเวลาหนึ่งปี ตลอดจนสร้างความตระหนักในการรักษาวินัยและจรรยาบรรณวิชาชีพ เพื่อป้องกันการกระทำผิดวินัย ตัวชี้วัดที่สี่ การบริหารงานด้านการบริหารทั่วไป จัดทำข้อมูลสัมมโนประชากรวัยเรียนในเขตพื้นที่การศึกษาให้เป็นปัจจุบัน ร่วมจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาปรับปรุงสภาพแวดล้อม ให้ถูกสุขลักษณะและปลอดภัย จัดให้มีคู่มือปฏิบัติงานของกลุ่มและบุคลากรรายบุคคล เพื่อให้การปฏิบัติงานเป็นไปตามมาตรฐานและตัวชี้วัด มีส่วนร่วมสนับสนุนกองทุนช่วยเหลือข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา และกองทุนดูแลช่วยเหลือนักเรียน เป็นไปตามระเบียบของทางราชการ ตัวชี้วัดที่ห้า การติดตามตรวจสอบประเมินผลและนิเทศการจัดการศึกษาที่มีประสิทธิภาพ จัดทำแผนติดตามตรวจสอบประเมินผลและนิเทศการจัดการศึกษาที่ครอบคลุมภารกิจหลักสี่ด้าน นำไปสู่การปฏิบัติในการนิเทศติดตามโดยการมีส่วนร่วมของกตปน สรุปรายงานผลและนำผลไปวางแผนพัฒนาอย่างต่อเนื่อง องค์ประกอบที่สาม สัมฤทธิผลการบริหารและจัดการศึกษา ตัวชี้วัดที่หนึ่ง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มีผลงานที่แสดงความสำเร็จและเป็นแบบอย่างได้ ได้รับรางวัลเหรียญทองระดับประเทศ ในการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้รับรางวัลเกียรติบัตรระดับทองลำดับที่หนึ่ง ระดับเขตตรวจราชการที่ สิบสาม และจะเข้ารับการคัดเลือกในระดับประเทศต่อไป นอกจากนี้มีผลการประเมินคุณภาพผู้เรียน เอ็น ที ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม คะแนนเฉลี่ยเป็นอันดับที่หนึ่งของจังหวัดชัยภูมิ สอง ปีต่อเนื่อง ด้านคณิตศาสตร์สูงกว่าระดับประเทศ สอง ปีต่อเนื่อง ได้รับการยอมรับและส่งเสริมบุคลากร ให้เผยแพร่วิธีปฏิบัติที่เกิดผลสำเร็จ ตัวชี้วัดที่สอง สถานศึกษามีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาปฐมวัย และการศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อการประกันคุณภาพการศึกษา สถานศึกษาในสังกัดทุกแห่ง ได้รับการนิเทศติดตามตรวจสอบคุณภาพตามระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา ส่งรายงานการประเมินตนเองภายในเวลาที่กำหนด และมีผลการประเมินคุณภาพภายในอยู่ในระดับดีขึ้นไป ตัวชี้วัดที่ สาม ผู้เรียนระดับปฐมวัยและระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีคุณภาพตามหลักสูตร ผลการประเมินระดับสถานศึกษา เด็กปฐมวัยมีผลการประเมินพัฒนาการผ่านเกณฑ์ร้อยละเก้าสิบขึ้นไป สาม ด้าน ได้แก่ ด้านร่างกาย ด้านอารมณ์ และด้านสังคม ผู้เรียนมีผลการประเมินผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ผ่านร้อยละเก้าสิบห้าขึ้นไป ใน สี่ กลุ่มสาระการเรียนรู้ ได้แก่ ภาษาไทย คณิตศาสตร์ สุขศึกษาและพละศึกษา และศิลปะ ผลการประเมินระดับชาติ ผลการประเมินคุณภาพผู้เรียน เอ็น ที ชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีค่าเฉลี่ยลดลง แต่มีค่าเฉลี่ยร้อยละคณิตศาสตร์สูงกว่าระดับประเทศ ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ของนักเรียนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีจำนวนนักเรียนที่ได้คะแนนร้อยละห้าสิบขึ้นไป ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ลดลงทุกรายวิชา ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม เพิ่มขึ้นในรายวิชาภาษาไทยและรายวิชาภาษาอังกฤษ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก เพิ่มขึ้นในรายวิชาวิทยาศาสตร์ ตัวชี้วัดที่ สี่ ประชากรวัยเรียนได้รับสิทธิและโอกาสทางการศึกษาขั้นพื้นฐานเท่าเทียมกัน ศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น หรือมีความรู้ทักษะพื้นฐานในการประกอบอาชีพ ส่งเสริมและสนับสนุนการจัดทำสำมะโนประชากรวัยเรียน และติดตามการดำเนินการให้ประชากรวัยเรียน ได้เข้าเรียนในชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งร้อยละร้อย ทั้งในสังกัดและต่างสังกัด อัตราการออกกลางคันลดลง อัตราการศึกษาต่อของผู้เรียนที่จบชั้นประถมศึกษาปีที่หกร้อยละร้อย อัตราการศึกษาต่อของผู้เรียนที่จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ร้อยละ เก้าสิบห้าจุดเก้าศูนย์ และอัตราการศึกษาต่อของผู้เรียนที่จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก ร้อยละ เจ็ดสิบเก้าจุดเจ็ดเก้า เด็กพิการเด็กด้อยโอกาส และเด็กความสามารถพิเศษ ได้รับการดูแลช่วยเหลือและส่งเสริมร้อยละร้อย ผู้เรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม มีผลการเรียนในกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ ระดับ สาม ขึ้นไป ร้อยละ เจ็ดสิบสี่ และศึกษาต่อสายอาชีพร้อยละ สามสิบจุดเก้าสี่ ตัวชี้วัดที่ ห้า ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา พนักงานราชการ ลูกจ้างในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาและสถานศึกษา มีผลงานเชิงประจักษ์ตามเกณฑ์ ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ ได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติคุรุสดุดี ประจำปี สองพั ห้าร้อยหกสิบสาม จำนวน สี่ ราย ได้แก่ สายผู้บริหารสถานศึกษา หนึ่ง ราย สายครูผู้สอน สอง ราย และสายศึกษานิเทศ หนึ่ง ราย ตัวชี้วัดที่ หก ผู้รับบริการและผู้มีส่วนได้เสีย มีความพึงพอใจในการบริหารและการจัดการศึกษา รวมทั้งการให้บริการ ผู้รับบริการและผู้มีส่วนได้เสียมีความพึงพอใจในการบริหารและการจัดการศึกษา รวมทั้งการให้บริการในระดับมากขึ้นไปร้อยละ เก้าสิบจุดสี่แปด การบริหารและการจัดการศึกษาของนายนิมิตร ฤทธิ์ไธสง รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขตสาม ด้วยรูปแบบการบริหารมิตราโมเดล ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย สร้างความตระหนักถึงความรับผิดชอบ ร่วมกันปฏิบัติภารกิจจนเกิดนวัตกรรมเพื่อมุ่งสู่การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน